ปริ้นไฟล์โมเดล 3D สำเร็จรูปทำยังไง เดี๋ยววันนี้มาลองทำกันค่ะ สวัสดีค่ะ ปาล์มค่ะ เป็น CG Artist ค่ะ ทำงานด้าน 3D Animation แล้วก็ Visual Effects ค่ะ แล้วก็สนใจงานด้าน 3D Print ก็เลยจะชวนทุกคนมาศึกษาด้วยกันค่ะ ก็วันนี้นะคะปาล์มได้เจอโมเดลที่น่าสนใจมากใน Maker World นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของ Bambu Lab นี่แหละ ที่รวบรวมโมเดล 3D ที่หลากหลาย และก็หลาย category มากนะคะ ในนี้ทุกคนสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ มันก็จะแบ่งหมวดหมู่ไว้ อย่างเช่นของใช้ที่จำเป็นของ 3D Print งาน art งานบ้านนะคะ พวกของ Organize ต่างๆ เนี่ย ก็จะมีคนมาทำไฟล์แล้วก็ อัปโหลดไว้นะคะ เราสามารถไปดาวน์โหลดมาได้เนาะ แต่วันนี้ที่ปาล์มจะปริ้นเนี่ยก็คือ เนื่องจากวันที่ปาล์มทำไฟล์นะคะ มันเป็นวันฮาโลวีน ปาล์มก็เลยไปเจอตัวนี้มา นี่ น้องหมาฮาโลวีน คือ ตรงข้างล่างเนี่ยมันเหมือนจะเป็นไม่มีขานะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหมือนเป็นผ้าเนาะ แล้วที่ปาล์มปริ้นมาจริงๆมันจะมีโซ่เลยนะคะ ที่มันทำให้ตัวหมาตัวนี้ลอย แต่ว่ามัน print fail ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยไปหาวิธีแก้นะคะ ว่ามันจะปริ้นยังไงเนาะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย อันนี้คือโมเดลที่โหลดฟรีมาใน Maker World นะคะสำหรับใครที่สนใจงานด้าน 3D Print หรือว่างาน 3D อื่นๆนะคะ กดติดตามกันไว้แล้วไปเรียนรู้ด้วยกันค่ะ
อันนี้ก็คือปาล์มจะใช้เว็บ Maker World นะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปที่ www.makerworld.com ได้เลย หรือว่าจะเข้ามาที่ Bambu Lab แล้วก็คลิกที่ Maker World ตรงนี้นะคะ แล้วก็กด Explore เนาะ มันก็จะลิงก์ไปที่ Maker World นะคะ ในเว็บ Maker World นะคะ ก็จะมีหลายอย่างให้เราเลือกนะคะ มี 3D Model Laser Cut มีนั่นนี่นู่นนะคะ ซึ่งปาล์มก็จะเข้าไปที่ 3D Model ค่ะ ในนี้ก็จะมีหมวดหมู่ด้วยนะคะ ถ้าอย่างของใช้เกี่ยวกับ 3D Printer ก็สามารถกดตรงนี้ได้นะคะ ที่เป็น Accessory อย่างเช่น ตะกร้าเก็บปู๊บนะคะ ตะกร้าเก็บขี้ฟิลาเมนต์นะคะ หรือว่าจะเป็นตัวตกแต่งต่างๆนะคะ เราสามารถที่จะ หาในนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าใครจะ search นะคะ ก็สามารถ search ในนี้ได้เหมือนกัน มีด้าน art นะคะ Education Fashion หรือจะเป็นของใช้ในบ้านค่ะ อย่างเช่นของตกแต่งบ้านเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็ เป็น โคมไฟนะคะ มีเชิงเทียนที่ลอยได้นะ ช่วงนี้เป็นช่วงฮาโลวีนนะคะ ปาล์มจะขอปริ้นอะไรเกี่ยวกับฮาโลวีนดีกว่า ก็จะเข้าไป search เลยค่ะ นี่ติด top trend ด้วยนะคะ แต่ก็เข้ามาดูของฮาโลวีนค่ะ มีของเล็กๆน่ารักเอาไว้แต่งบ้านมากมายนะคะ ปาล์มจะ หาดูนะคะ เอาเป็นว่าปริ้นน้องหมาตัวนี้แล้วกันค่ะ ตัวหมาที่ลอยได้นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลย ในนี้นะคะก็จะมีตัว Preview ให้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่เจ้าของที่เขาทำไฟล์โพสต์ไว้เนาะ อุ๊ยมีแมวด้วย ด้านขวานะคะจะเป็น Print Profile ค่ะ ก็คือเราสามารถเลือกเครื่องปริ้นที่เราใช้แล้วก็เราได้โปรไฟล์นั้น แล้วก็เอาไปเปิดกับนี่ค่ะ Bambu Studio ได้เลยนะคะ หรือว่าจะโหลดตัว STL มาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวปาล์มเลือกเป็น A1 นะคะปาล์มใช้ A1 ก็จะมี preset ค่ะ เวลาเราเอาเมาส์ไป over นะคะ มันก็จะมีบอกว่าตรงนี้เนี่ยใช้กี่ plate นะคะ ใช้เวลาปริ้นนานเท่าไหร่ แล้วก็ใช้ nozzle เนี่ยขนาดหัวปริ้นเท่าไหร่ แล้วก็จำนวน filament ที่ใช้ค่ะ อันนี้ปั๊มนี่เอาตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ดูน่ารักนะคะ Flying Dog with Red Collar นะคะ อันนี้มีปริ้น Multicolor เนาะ เราสามารถเลื่อนลงมาอ่านตัว Project Description นะคะ อันนี้คือเขาก็มีรายละเอียดที่เขาออกแบบไว้นะ โอเคนะคะ ถ้าเราจะดาวน์โหลดนะคะ เราสามารถกดตรงนี้ได้ค่ะ Open in Bambu Studio มันก็จะไปเปิดเลยนะคะ หรือว่าเราจะกดตรงลูกศรตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็นดาวน์โหลด 3MF หรือว่าโหลด CAD ไฟล์ได้ค่ะ เพื่อความง่ายนะคะปามจะเลือกเป็น Open in Bambu Studio ค่ะ แล้วก็กดเข้าไปนะคะ ก็จะเปิด Bambu Studio เราเลยนะคะ ถึงแม้ว่าปามจะโหลดที่เป็นเลือกโปรไฟล์ A1 แล้วนะคะ แต่ในนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นเครื่อง P1S นะคะ ก็แนะนำให้กดปุ่มนี้ค่ะ Sync Info นะคะ แล้วเขาจะถามว่าให้เราสวิตช์เป็น 3D Print ของเราเลยไหมนะคะ ปามก็กด Switch Now เนาะ มันก็จะมาตรงนี้ก็จะเลือกเป็นเครื่องปริ้นของเราเลยนะคะ ก็เป็น Bambu Lab A1 แต่ตรงนี้นะคะ filament มันไม่ได้อัปเดตนะ ของปาล์มไม่ได้มีเหมือนเขานะคะ ปาล์มก็เลยต้องไปกดปุ่ม Sync Info นะคะ กดปุ๊บก็จะถามว่าให้เรา Sync Filament ด้วยไหมนะคะ ก็กดโอเคไป อันนี้ปาล์มก็เลือก Mapping เลยนะคะ กด Synchronize Now นะ ปาล์มก็จะได้ Material ที่ปาล์มต่อไว้กับเครื่องปริ้นของปาล์ม ในนี้เนี่ยก็จะมีอยู่2 plate ด้วยกันนะคะ อันนึงเป็นสีขาวล้วน แล้วก็อีก plate นึงเป็นสีขาวแล้วก็สีแดงนะ ก็พอเราพึงพอใจนะคะ เราอยากปริ้นแล้วนะคะ ก็กดปุ่มนี้เลยค่ะ Slice Plate นะคะ ซอฟต์แวร์ก็จะทำการแบ่งเป็นชั้นๆให้เรานะคะ ว่าโมเดลชิ้นนี้เนี่ยใช้กี่ชั้นนะคะ อย่างตัวโมเดลโซ่อันนี้นะคะ ก็คือใช้อยู่ 529 ชั้นนะคะ เราสามารถที่จะดูได้เลยว่าเขาปริ้นอะไรมาบ้างนะ ไอ้ตรงที่มันงอกขึ้นมาตรงนี้นะคะ เรียกว่า support นะ มันจะช่วยให้โมเดลที่มันไม่ได้มีฐานที่ยึดมากพอนะคะ ช่วย support ให้โมเดลนั้นนะยังคงรูปอยู่เนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะต้องเข้าไปเปิด enable support นะคะ ตอนนี้จะเห็นว่าเราอยู่ที่แท็บที่ 2 นะคะ ก็คือแท็บ preview ถ้ากดไปที่แท็บแรกนะคะ จะเห็นว่าตัว Object เนี่ยมันได้ enable support ไว้นะคะ มันก็เลยมี แต่ถ้าเราไม่ได้กดนะคะ เดี๋ยวปาล์มลองกดออกเนาะ แล้วก็สไลด์อีกรอบหนึ่ง มันก็จะเตือนละว่าอันนี้เนี่ยมันมีส่วนที่มันต้องการเนี่ยค่ะ support อยู่นะ อะไรอย่างนี้ กด enable นะคะ เพื่อให้การปริ้นเนี่ยมันยังคงรูปที่มันขึ้นได้นะคะ เพจอื่นนะคะ ถ้าเป็นเพจที่ 2 ที่เป็นลักษณะของการปริ้น multi color คือ 2 สีนะคะ multi color เนี่ยมันจะไม่ได้ผสมสีนะคะ ตัว filament มันจะแค่สลับไปใช้อีกม้วนหนึ่งนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เราจะต้องเตรียมขั้นตอนการปริ้นเนี่ยในหน้าต่าง prepare แล้วก็ดู preview ให้เรียบร้อยนะคะ เราไม่สามารถที่จะกด pause แล้วก็แบบให้มันเปลี่ยนสีอะไรเงี้ย คือจริงๆมันอาจจะทำได้แหละ แต่ว่าเราจะรู้ได้ไงว่าตำแหน่งที่เราอยากให้มันเปลี่ยนสีอ่ะ มันตรงกับที่เราต้องการไหมนะคะ ในเครื่องปริ้นเวลามันปริ้นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการสไลด์ให้ดูนะคะ ตั้งแต่ layer 1เลย layer 1ก็จะเริ่มสร้าง support ก่อนนะคะ เพราะว่าตัวโมเดลน้องหมามันลอยจากพื้นเนาะ มันก็ต้องมีตัว support เพื่อพยุง object ไว้ ก็จะไล่มาดูนะคะ เรื่อยๆเลย ประมาณ 474 นะคะ ถึงจะสวิชไปใช้ material สีแดงนะคะ เราจะเห็นว่าเขาใช้ 2 filament เนาะ filament แรกก็คือสีขาวนะคะ ใช้อยู่ 126.99 กรัม แล้วก็ filament สีแดงใช้อยู่ 26.83 กรัมนะคะ มีการเปลี่ยน filament ทั้งหมด 132 ครั้งค่ะ ในการปริ้นชิ้นนี้นะคะ เฉพาะ plate นี้ plate เดียวใช้ 10 ชั่วโมง 38 นาทีค่ะ ก็มันจะสลับไปเรื่อยๆนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ย layer ที่เราจะเห็นเนี่ยก็คือมันจะมีส่วนที่มีสีแดงแล้วก็สีขาวใช่ไหมคะ นี่ดูตรงนี้เนาะ มันก็จะใน layer 555 นี้นะคะ มันก็จะปริ้นสีแดงก่อนปุ๊บ แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นสีขาว แล้วก็ปริ้นส่วนที่เหลือใน layer 555 ใช่ไหมคะ พอเป็น layer 556 เนี่ย มันก็จะปริ้นสีขาวก่อน เสร็จแล้วก็ไป switch เป็น material สีแดง แล้วก็ปริ้นส่วนที่เหลือของ layer 556 ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งตรงนี้แหละทำให้ตัว Material เนี่ยมันมีการสวิตช์หลายครั้งนะคะ ซึ่งทั้งหมดก็รวมไป 132 ครั้งค่ะ ถัดจากนั้นนะคะ ถ้าหากว่าเราพึงพอใจกับการสไลด์นี้แล้วก็จำนวนชั่วโมงนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนก็คือกดนี่เลยค่ะ print plate เราก็จะกดไปปุ๊บนะคะ เขาก็จะถามเนาะว่าจะเอาไฟล์ time lapse ด้วยไหมนะคะ จะ flow dynamic calibration หรือเปล่า หรือว่าจะ auto bed leveling ด้วยไหมนะคะ ซึ่งส่วนมากเนี่ยปาล์มก็จะเลือกทั้งหมดนะคะ มีบางครั้งที่ก็จะปิดตัว flow dynamic นะคะ แต่ว่าตัว bed leveling เนี่ยปาล์มก็จะให้มันทำทุกๆ ครั้งเวลาปริ้นค่ะ เพราะว่ามันจะได้รักษาระนาบให้มันตรงนะคะก็ถ้าเราพึงพอใจแล้วนะคะ เราก็กดปุ่ม send ค่ะ จากนั้นมันก็จะสร้างไฟล์ G code แล้วก็ print คือปามรู้สึกว่าปามไม่อยากปริ้นตัวใหญ่ขนาดนี้นะคะ ขอลดลงนะคะ ก็จะเลือกตรงนี้แล้วก็ยูนิฟอร์มนะคะ ตรงนี้คือ 130 จุด ปามขอเป็น 100%นะคะ อันนี้ลดลงมา อันนี้ก็ 100%เหมือนกัน ก็จะตัวเล็กลงนะคะ ปามจะปริ้นเป็นสีเดียวนะคะ ซึ่งปามจะใช้ filament ที่เป็น generic สีขาวนี้นะคะ แล้วก็ไม่เอาตัวปลอกคอนะคะ ปามก็จะเปลี่ยน ตรงนี้นะคะ ผมก็จะ paint สีขาวไปหรือว่าใช้ fill สีขาวแบบนี้ก็ได้ค่ะ ทีนี้ปามก็จะได้วัตถุที่เป็นสีขาวแล้ว เดี๋ยวลองดูนะคะว่าย้ายมาปริ้นด้วยกันได้ไหมนะคะ โอเค เลื่อนมานะคะ ด้วยการใช้คำสั่ง move เนาะ active ที่ plate นี้ แล้วก็ print น่าจะได้นะคะ เดี๋ยวลองกดเหมือนมันยังมีค่าติด material สีแดงอยู่นะคะ เดี๋ยวปามจะต้องไปหาก่อนว่ามันอยู่ตรงไหน โอเค เดี๋ยวลองกด slice plate ดูค่ะ คือถ้าเราดาวน์โหลดที่เป็นเปิดกับ Bambu Lab เลยนะคะ การตั้งค่าพวกนี้เนี่ย มันก็จะติดมาด้วยกับไฟล์ที่เขาตั้งไว้ค่ะ อันนี้คือ infill 3%นะคะ เราลองมาดูว่าสไลด์มันโอเคไหมนะคะ ก็ดูใช้ได้อยู่นะคะ ไม่ได้แบบน้อยจนเกินไป ปามจะทิ้งไว้ตามค่าแบบนี้แล้วกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ปามก็จะมาเปิด Time Lapse ค่ะ เพราะว่าปามอยากถ่าย Time Lapse แบบสวยๆนะคะ ก็มากดที่ Time Lapse แล้วก็ Smooth ค่ะ เพื่อที่จะได้ Time Lapse ที่เอาไปทำวิดีโอได้ค่ะ กด Slice Plate ไปอีก1ทีค่ะ ทั้งหมดจะใช้ filament เท่านี้นะคะ แล้วก็รวมการปริ้นเนี่ย 5 ชั่วโมง 7 นาทีค่ะ ปามก็จะสั่งปริ้นนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็น overall ของการปริ้นของ plate นี้ค่ะ ทั้งหมดใช้ filament 1 อันนะคะ ปามก็จะเปิด Time Lapse ด้วย แล้วก็เปิด Auto Bed Leveling ค่ะ เสร็จแล้วก็กด Send ค่ะ เรียบร้อย มันก็จะเด้งมาที่หน้า device เลยนะคะ เราสามารถที่จะกดปุ่ม play นะคะ เพื่อดูสถานะของเครื่องพิมพ์ได้ค่ะ คือปริ้นไปสักพักนะคะ ตัวที่เป็นโซ่เนี่ยมันก็หลุดออกจากฐานไปค่ะ ก็ได้มาเป็นแต่ตัวน้องหมาอย่างเดียวเลยค่ะ จากไฟล์ที่ปริ้นไปนะคะ ตัวโซ่เนี่ยมันไม่ยึดติดกับฐาน แล้วก็ปาล์มก็หาวิธีแก้ค่ะ แล้วก็ไปเจอในกลุ่ม Facebook นะคะ ปาล์มก็เปิดไฟล์เดิมขึ้นมานะคะ แล้วก็เลื่อนตัวน้องหมาออกไปจาก plate 1นะ เพราะปาล์มจะปริ้นแค่ plate เดียว จากนั้นเนี่ยก็เช็คดูว่า slicer เนี่ยมันทำยังไงนะคะ เห็นว่ามีบางพื้นที่ที่ตัว support เนี่ยมันไม่ถึงนะคะ มันก็จะทำให้งานหลุดออกจากฐานได้ง่ายค่ะ วิธีแก้ก็คือให้เข้าไปที่ Support นะคะ เลือกวัตถุชิ้นนั้นเข้าไป Support แล้วก็อย่าลืมกดตรง Advanced ด้วยค่ะ เพื่อที่จะปรับตั้งค่าได้มากขึ้น เลื่อนลงมาตรงกลางนิดนึงค่ะ จะเจอคำว่า Raft ให้เพิ่มไปนะคะ ปั๊มเพิ่มไป 10 Layer เนี่ย แล้วก็กด Slice อีกรอบนึงค่ะ ทีนี้เนี่ยตัว Support บนฐานเนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อกันค่ะ แล้วมันจะทำให้มีแรงยึดกับฐานมากขึ้น ก็จะแข็งแรงแล้วก็โอกาสที่จะหลุดเนี่ยน้อยลงค่ะทุกคน พอปริ้นออกมาแล้วนะคะ ก็คือติดแน่นมากนะคะ แต่ว่าอันนี้ปั๊มปริ้นไว้ตอนกลางคืน ตอนเช้าเนี่ยมันก็เลยหลุดออกอย่างง่ายดายค่ะ ก็คือตรง support เนี่ยเชื่อมต่อกันนะคะ ทีนี้ก็ถึงเวลาแกะ support กันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับไฟล์ปริ้นทุกคนโหลดไฟล์อะไรแล้วปริ้นอะไรกันมาบ้างก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ กดติดตามกันไว้แล้วไปเรียนรู้ด้วยกันค่ะ